สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Zombie Frontier สี่ นะครับวันนี้เราก็มาเล่นกันต่อในส่วนของ Event The Way to Die นะครับในส่วนของ Chapter ที่สามนะครับวันนี้พี่โดน quest ยาวหน่อย ห้าสิบ <laughs> ยาวชิบหาย เลยได้ทำได้คลิปเร็วหน่อยนี้เดี๋ยวนะ กูสลับปืนก่อนดีไหมวันนี้ ไม่ยังพอใช้ได้อยู่นะ พอดีวิ่งติดเฟสทำบางตัวอยู่เหมือนกัน สลับนิดนึง ว่าจะได้ทำเฟสนี่ไปด้วย ปืนกลยังเหลือเยอะเหมือนกันนะ <laughs> แต่ปืน special เต็มเลย เพราะพี่ใช้ปืนเรนเดียกับ ลิเวียธานคู่กันลูกซองพี่ก็ใกล้ครบแล้ว เดี๋ยวไปสักประมาณร้อยห้าสิบเผื่อบางทีเจอเฟสอะไรเงี้ยจะได้ทำนี่พยายามไล่ปืนกลให้ตันอยู่กันกับปืนพกเพราะหลักๆพี่ใช้เป็นไรเฟิลนะเนาะก็รู้ๆกันนะ เดี๋ยวไปลุยกันด่านอีกด่านนึงแต่ด่านสุดท้ายน่าเดี๋ยวน่าจะใช้เป็นไรเฟิลแล้ว เพราะรู้สึก power ยิงไม่ค่อยตาย เดี๋ยวแม่งหลับ เดี๋ยวนะแล้วน้องหมากูไปไหนเนี่ยเฮ้ยทำไมมันเงียบ เงียบกึ๊บเฮ้ยเงียบเกินแล้ว มันจะเงียบเกินไปไหมวะเดี๋ยว เออ ตัวระเบิดตาย เนี่ยหมาระเบิดมันดีตรงเนี้ย คือเปิดไว้แบบเนี่ยเรียกวิ่งไปวิ่งกลับให้มันวางระเบิดสักลูกสองลูกก่อนใช่ไหมอ่าเดี๋ยวพอศัตรูมันเดินมาใกล้ๆโดนเหยียบระเบิดตายหายอย่างเงี้ย เฮ้ยข้างหลังข้างหลังโอ้โหเฮียมัน อะไรอยู่ข้างหลังกูเนี่ย โอ้อะไรข้างหลังกูวะ มันชอบทำให้เราวิตกจริตไปด้วยนะเนี่ย อย่าอย่าอย่า เดี๋ยวแล้ว ตัวนี้แม่ง ให้ buff special หน่อย <laughs> นะกูว่า อีช่องน้อยแต่พอตัวนี่อืมเดี๋ยว เฮ้เฮ้ เฮ้ยทำไมยิงไม่ออกวะกระสุนด้าน ชิบหาย โอ้มันไม่มี quest เอ้ยเฮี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 ยแม่ง มี screamer ด้วยวะ เกือบ มาทีนี้ใช้ไรเฟิลแล้ว เดี๋ยวนะ อันนี้ดิอืมเพราะว่าพี่มี ไอ้นี่อยู่เอฟเฟกต์ของ หมื่นสี่ เอฟเฟกต์ของ skill กระสุนพิษอยู่ อย่าอย่าอย่าอีหนูอย่าอย่าอย่าห้าวอย่าห้าว เดี๋ยวโดนระเบิดตุย เอ๊ะด่านนี้มันเดี๋ยวนะเอาเฮียกูลืมเอา item มานี่หว่า ชิหายแล้วกู ทางไหนวะ อ๋อข้างบนหัวกูนี่เอง เอ้าเฮียแม่มพิษ มองไม่เห็นแล้วโว้ย อ๋อเฮียแม่ง อยู่ขอบขอบใครจะไปเห็นวะ เก็บนี่ก่อนเลย อืม โอเคอ่ะก็จบไปแล้วนะครับกับ chapter ที่สาม อาจจะจบไวหนึ่งเพราะใช้ปืนหนัก ต้องใช้ปืนพกนี่ก็ตึงเหมือนกันนะ ไม่ใช่ถ้าใช้ปืนกลก็ตึงเหมือนกันนะ โอเคนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับ chapter ที่สามนะครับเป็นไงครับเล่นกันไปถึงไหนแล้วก็คอมเมนต์กันมาได้นะพี่จะจบไว้ที่ระดับ Hell พอนะ Legend มันเปลืองตั๋วเยอะไม่ไหว ซื้อไม่ไหวขนาดซื้อที วันละยี่สิบตั๋วนะ ต้องเก็บไว้ซื้อของบ้างไม่งั้นไม่พอจริงๆอืม ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านไประยะระยะแล้วครับยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะมาเล่นให้ดูนะครับยังไงก็ขอโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ